ขอเสียงปรบมือให้กับการแข่งขันฟุตบอลยูโรเทคลีก 2017 T4 โซนภาคใต้ เสื้อสีเขียวกางเกงสีดำถุงเท้าสีเขียว กับการเปิดบ้านของควีนแคนนอนลังกาสุกะปืนใหญ่นางพญาตานี หมายเลข6อับดุลโมริก FC ครับวันนี้ ของทางด้านสุไหงปาดี FC คุณอัธบอกว่าที่ท่านคล้องอยู่นี้นะครับไม่ได้มาฟรีๆนะครับแต่ว่าซื้อนะครับ เป็นการสนับสนุนทีมปัตตานี FC อีกทางหนึ่งด้วยเอาละครับเริ่มทำการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ เชิญท่าน สุไหงปาดี FC ทำประตูขึ้นนำปัตตานี FC 0จากผู้เล่นหมายเลข 20 อิสา ปัตตานี FC ทำประตูขึ้นนำเป็น หมดเวลาการแข่งขันครับ